สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าอรก็มางมปลานะคะ กับย่าภานะคะ ยังเหนื่อยอยู่ ป้าก็ได้ประมาณ 2-3 ตัวนะคะ ที่เหลือก็เป็นของคุณย่าภาหมด นู่นค่ะ บูธป้าอร ติดแงกอยู่ตรงนั้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่บูธนะคะ ลงลุยแล้วนะคะ หางมนะคะ งม ตามป่าข้าวนะคะ ป่าข้าวก็ประมาณนี้นะคะ ณ จุดนี้นะคะ เป็นที่น้ำลึกนะคะ น้ำลึกนะคะ ตอนดำนี่ก็ท่วมเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ย่าภาก็ได้ช้อนปลาชิวน้อยอยู่ตอนนี้
ไปที่ไหนไปหมอพี่นางเอ้ยบ่มีอันกินอันอยากหาปลาก่อนโอ้ยส่งกันทุกคน
ขี้ต้มดูดส่งรุดดาก
โคตรพ่ออีเย่ม่วงไปแตงเอ้ยปลากระขอนน้ำเห็นไม่จากมันละเอาตัวเอาไว้มันก็เน่าเดี๋ยวสิไปล้างกันมันโอ้ยมีแต่ขี้ตมพี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะปลาซิวหมองนี้เบะคือบ่เอาเลยนี่เบะยุ่มยำยุ่มยำอยู่บ่มื้ออื่นยังเมาอยู่โอ้ยตายหลายแต่ปลาก็ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเบิ่งหญ้าเพิ่นล่างเพิ่นนี่นะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ถ้าฝนบ่ตกก็นี่หมองมุมนี่นะคะสิมาเอา เอาดึงขึ้นดีๆคุณแม่ ส่งก็ได้
ส่งกระตรงบื้นตมเนาะสร้างว่าเอาฝา
หญ้าขึ้นเต็มเลย เป็นเขาก็คอค่ะพ่อแม่พี่น้องเอาขึ้นมาเบิ่งดูแม่สิได้หลายบ่ข่อยได้ 2-3 ตัวนอกนั้นก็เป็นของเจ้าเบิดปลาเข็งค่ะพ่อแม่พี่น้องปลาหมอค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ได้เนาะเอาปากก็ได้
โอ้ย
โอ้นี่ไป
โอ้ ย ได้บ่ล่ะ เฮ้อ ตัวเดียวนั่นละตกเมื่อกี้นี่ เกือบแล้ว เกือบมันลอยไปน้ำอีก
หลายผมหลาย
<laughs> โอ้ยเนาะ กระโพดกระโพหมกโม่หมกแตง มองเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่กับปลาซิวหลายหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมือในแดดใส่หลายและตายเกลือนเลยพ่อแม่พี่น้องปลาซิวขาวจุนพูนค่ะ นี่แหละค่ะ
อะไรก็คือผมไม่ติดผมมาเลย
นี่ค่ะ มองเนี่ยค่ะ แดดฮ้อนหลายตายและนี่นานๆเลยพ่อแม่พี่น้อง ปลาซิวค่ะปลาซิวค่ะพุ่นนะ
เดี๋ยวก็เข็ง
มาเบิ้งค่ะว่าจะได้หลายได้น้อยซ้ำไหน
โอ้ย อันนี้กับปลาซิวไม่ตายจะขี้ตมดอก บ่ให้เพิ่นเบิ่งดอก
อันนี้ปลาซิวบ่นี่
ตายจะไปล้างขี้ตมตัว
โอ้ ปลาซิวค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพูดปลาซิวก็ได้พุ่นนะ
งมปลาขอน
งมปลาขอน
ตม
นี่ในเจหน้าปลาอ่อนหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเลย
น้ำมันไหล
พุ่นนะปลาซิวค่ะนี่ปลาซิว น้องซิวนี่น้องซิว น้องซิวซิวนะคะ
โอ้ย จะบ่มัน พี่เบิ่งปลาเข็งใหญ่พี่
พุ่นนะปลาซิวค่ะปลาซิว ปลาโทปลาทั่งกะละมังแตก อันนี้เอามาบ่ทันได้เครื่องซ้ำอยู่ข้างใต้เยอะแยะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ย่าผ้าเอาซ้ำนี่ซะก่อนมาสัตว์ มาเบิ่งปลาหมอบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ย ขี้ตมจะแม่นพลึกพลือแม่เอ้ย
ตมกันเนาะปลาก็อยู่ในตมในน้ำตัว
ปลาหมอปลาหมอพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งค่ะปวดโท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  ปวดนะ
ยามผักปน
ไหนล่ะ
กินกับผัก
โอ้ คือบ่เห็นตัวปลาอีแม่ โอ้ยปลาหมอมีแต่ตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลย ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ อยากให้ FC เห็นพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยกระปูไตขึ้นมา เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ โอ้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 อยากให้เห็นค่ะพ่อแม่พี่น้องคนน่ะปลาหมอ นี่แต่ตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนน่ะ มางมค่ะป้าอ่อนงมได้ประมาณ3 โต4 โตค่ะพ่อแม่พี่น้องนอกนั้นก็ฝีมือย่าผ้าเบิดค่ะ สิได้ดอกคู่น้อยนึงเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ กระโพดกระโพค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลงถุงแยงมันนะ ปลาซิว ปลาซิวพลึกพลือพุ่นน่ะยุบยับยุบยับอยู่ข้างใต้ ตายกะเกลือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่น พุ่นบูดปะออนก็ได้ เขียวยุ่งยุ่งอยู่พุ่น ติดแงกอยู่ขี้ตมหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าสำเร็จนะคะ เอาปลาข่อน เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อฝนบ่ตกก็สิมาเอามุมนี่ล่ะ ปลาหลายค่ะปลาหลาย
ถุงใจ
โอ้ยไปหายาดม
ก็สิจม
หายาดมมาดมก่อนแม่เอ้ย กลมๆเงยๆหลายอัน สิเป็นลม
มาอาบน้ำ
ล้างคักหรือบ่แม่น้ำน่ะ
โอ้ยมันก็ขุ่นเนาะ
บ่
ถ้ามันมาเป่งกับบ่แห้งอันนี้ค่ะ
บ่
ก็มาเป่งมันแหละมันมาจุกมันว่า
เจ้าจกลัดกันเลยบ่นี่
ไม้กระจกรัดกันตัว เอาเสียมมาไป เอาไปบงให้
แล้วทางใต้ได้มีบ่ทางใต้อ่ะ
จักบ่ได้เลาะมัน สองไห้หั่นแหละมันน่าให้ใหญ่จอมันบ่
น้ำคือยังหลายเจ้ารอเป็นหยังอ่ะ พอแล้วแม่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเลาะไหม เออมื้ออื่นจะมาอันเลาะไหม
จังหวะจะมาเจาะให้นี่แล้วไว้
เออ ยังบ่หยุดอีกยังสิไปเอาอีก พอสักก้อนมื้ออื่นจะเอาไหมคันมันมีก็ได้
จังหวะมันเจาะบ่ได้ดอกอันให้นี่นั่น
เออ
มันกระแทกใหญ่
เออ เจาะบ่ได้ก็ปล่อยมันแห้งจังซี่ล่ะคุณแม่ซะก่อนปล่อยมันแห้งธรรมชาติของมันไป คันแท้ใหญ่ได้สั่น
จึงมาขังไว้ให้ไต่มันหักแต่ว่ามันบ่มีหม่องเจาะ เจาะเอาเท่านี้ก็
เอาไว้มันแห้งซะ เจาะทางใด
เจาะข้างๆ
โอ้ยยัวยายาอย่าไปเจาะใส่สวนเขาเจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ